ครับ
เรียกว่าการจราจรทางน้ำนั่นเองนะคะก็จากภาพมุมสูงแล้ว
ครับ เดี๋ยวไปถามท่านนายอำเภอศรีธรรมหน่อยแล้วกันนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับนายอำเภอเมืองท่านศรีธรรมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โทษค่ะนี้ไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวทีมงานต่อท่านศรีธรรมทีนะทีมงานนะท่านศรีธรรมราชแก้วนายอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าน้ำจะเข้า ตัวเมืองอยู่บ้างนะครับแต่เข้าใจว่าคงจะ ทำคันกั้นน้ำไว้อะไรไว้เนี่ยนะป้องกันอยู่เนาะ ที่สุพรรณก็ถือว่า เป็นน้ำก้อนใหม่ที่น่าจะหนักสุดนะขณะนี้นะครับ ท่านศรีธรรมครับ สุพรรณบุรีเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ตอนเช้าก็รัฐมนตรีก็ลงมาในพื้นที่นะครับ
ครับ น้ำเข้าเมืองไหมท่าน
สัปดาห์นี้ก็ลงนะ
ตอนนี้น้ำเข้าตัวเมืองไหมท่าน
ตัวเมืองนี้บล็อกไว้ครับบล็อกไว้แต่ว่า น้ำระดับน้ำนี่สูงกว่าถนนพระพันรักษานี่ประมาณ82 เซน
80โอเกือบเมตรนะท่านนะ 82 เซน
แต่ครับ ใช่
แต่ว่าเรา
ครับสูงกว่าถนนพระพันรักษา
มีผนังบล็อกอยู่ถูกไหมครับท่านครับแต่ว่าระดับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ ทั้งผนังบล็อกและก็ทั้งกระสอบทรายในบางจุดนะครับ และก็เครื่องสูบน้ำทั้งหมดเรามีอยู่ ในเขตโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองเนี่ย เรามีอยู่30 กว่าเครื่องครับ
ครับ
รวมทั้งเครื่องสูบน้ำของปภขนาดใหญ่ด้วย
ครับ
ที่นาทีละ28,000อะไรต่างๆ28,000 ลูกบาศก์เนี่ย ก็มีอยู่ครับ
ครับถ้างั้นในตัวเมืองสุพรรณบุรีตอนนี้เนี่ยมีน้ำเข้าไปท่วมขังถนนตรงไหนอย่างไรบ้างหรือชุมชนตรงไหนบ้างไหมครับหรือว่ายังบล็อกอยู่
ครับผม นิดเดียวที่นั่งรั่วคือมันนิดเดียว ที่หน้าวัดดาวทอง
หน้าวัดดาวทองน้ำรั่วซึมเข้ามา
นิดเดียว ดาวทอง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแต่ก็พยายามแก้ไขปัญหาอยู่ไอ้ใช้กระสอบทรายบล็อกน้ำอยู่ครับ นิดเดียวครับผม
แสดงว่าตอนนี้ในตัวเมืองน้ำยังไม่เข้านะท่านนะยังบล็อกอยู่นะ
ไม่ข้ามยังอยู่ครับบล็อกอยู่ครับ
แล้ว พื้นที่ชายขอบอะท่านครับ
ชายขอบก็ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรส่วนการไอ้บ้านเรือนเนี่ยส่วนมากการเดินทางก็ยัง เดินทางได้อยู่ครับ
ครับตลิ่งชัน
ยกเว้น ถนนตามซอยต่างๆในระดับหมู่บ้านในพื้นที่โอเคนั่นแหละบางแห่งก็โดนน้ำท่วมไป
ครับ
ครับ
ตลิ่งชันสุพรรณยังเดินทางได้ตามปกติสุพรรณไปศรีประจันทางโน้นยังไปได้นะท่านนะ
ศรีประจันยังไม่แน่ไอ้ศรีประจันไปได้ ทางสายหลักนี่ยังไปได้ไม่มีปัญหาทางสายหลัก340
ครับ แต่ว่าที่ต้องระวัง24ชั่วโมงก็นี่แหละครับที่ถนนพระพันวษาใช่ไหมครับท่านครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับก็เป็นที่ลุ่มต่ำครับ
ครับ
แต่น้ำนี่สูงกว่าถนน82 เซนแล้วก็ ตอนนี้ก็คือทำผนังกั้นน้ำก็ระวังอยู่ตลอดเวลา
สมมุติท่านนี่สมมุตินะเผื่อว่าแล้วถ้ามันเกิดแตกพังเข้ามามันจะเข้ามาตัวเมืองขนาดไหนครับเข้ามาลึกขนาดไหน
ครับผม ทางเทศบาลเมืองเองเราก็เข้มแข็งมากนะครับ
ครับ
เข้มแข็งมากดูแลตลอด 24 ชั่วโมง
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแม่น้ำสุพรรณว่าท่านหรือท่าจีน
เฝ้าระวัง แม่น้ำท่าจีนครับท่าจีนครับ
ใช่ไหมท่าจีนแม่น้ำสุพรรณท่าจีนเนี่ยนะก็คือไหลผ่านตัวเมืองใช่ไหมครับแล้วก็คือจุดอ่อนจุดนี้คือจุดตรงนี้คือจุดอ่อนที่สุด
ครับผมครับ ครับผมใช่ครับ ครับ จะผ่านตัวเมืองและไปบางปลาม้าครับ
ไปบางปลามาโอ้โหบางปลามาสองพี่น้องหนักมากเลยครับท่านนะตอนนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณท่านศรีธรรมนะครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ครับผมครับผมครับครับ
ครับ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ท่านนายอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เมืองสุพรรณบุรี